สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับ ก็วันนี้พบเจอกันอีกแล้วครับกับช่องป้อนสุขครับผม วันนี้อ่าจริงๆผมมีเคสพิเศษเนาะที่จะส่งต้นไม้ให้อ่ากับคุณลูกค้าเนาะก็เลยจะมาบอกคุณผู้ชมครับว่าอ่าจริงๆแล้วการแพ็คต้นไม้ส่งเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเจอกันในอีกรูปแบบหนึ่งของการส่งต้นไม้ครับ ซึ่งการส่งวิธีนี้เนาะก็จะเป็นการส่งที่ผมใช้ประจำเนาะกับ ทางบ้านเนาะหรือส่งให้เพื่อนอะไรแบบนี้ครับ ก็วิธีนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายเนาะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยล่ะครับ นั่นก็คือการส่งแบบ ส่งหัวไปนั่นเองครับคุณผู้ชม ก็การส่งหัวนี้ก็จะง่ายนะครับประหยัดเวลาแล้วก็เรียกว่า ยังไงล่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการส่งครับคุณผู้ชมอย่างเงี้ยครับผมพอดีตอนแรกผมกะว่าจะส่งเลยเนาะไม่ทันได้นึกถึงคุณผู้ชมเนาะก็ พอนึกถึงคุณผู้ชมก็เลยมาถ่ายให้กับคุณผู้ชมได้ดูครับอันนี้ผมเอา เอารากเขาออกไปแล้วเนาะบางส่วนเนาะแล้วก็เอาดินออกไปแล้วด้วย เนี่ยครับ ซึ่งจริงๆการส่งแบบนี้เราสามารถที่จะส่งไปได้เลยก็ได้นะครับโดยแบบที่ไม่ต้องล้างรากเนาะแต่ว่ารอบนี้ครับผมจะส่งไปแบบล้างรากนั่นเองครับคุณผู้ชม ก็เอาใบเน่าออกเนาะ เด็ดใบออกให้หมดเลยครับคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวพอเด็ดใบเสร็จนะครับเราก็จะเรียกว่าไปทำความสะอาดหัวครับคุณผู้ชม เนี่ย ก็เด็ดเนาะส่วนข้อสุดท้ายเนาะคุณผู้ชมเอาอ่าเรียกว่าเอา เอาท้องไว้เนาะคุณผู้ชมเอาส่วนท้องไว้นะผมจะเด็ดแค่นี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่แหละครับ นี่ตรงหัวครับคุณผู้ชมเนี่ยตรงหัวเขายุบนิดนึงเนาะเนี่ยยุบตรงส่วนท้ายไปเนาะทำให้หัวเขาเล็กลงเนาะนั่นก็แสดงว่าอ่าช่วงที่ผ่านมาเนาะเขามีหัวที่ใหญ่กว่านี้หลายเท่าเนาะคุณผู้ชมอาจจะสักสองเท่าเนาะ เอาละครับผมก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เด็ดรากทิ้งครับคุณผู้ชม เนี่ยแล้วก็เอาเขี้ยวไว้เนาะ เด็ดรากทิ้งเอาเขี้ยวไว้ครับ เนี่ย เด็ดรากทิ้งให้หมดครับคุณผู้ชม ไม่เอาไว้เลยนะครับคุณผู้ชมรากเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิด เราไม่รู้เนาะว่าขนส่งเนี่ยจะใช้เวลาในการส่งเท่าไหร่นะแต่โดยปกติเนี่ยก็จะไม่นานเนาะ ไม่นานมากครับประมาณวันหนึ่งสองวันก็น่าจะถึงเนาะถ้าไม่ไกลมากอะ แต่ว่าอันนี้เราก็เผื่อไว้ก่อนครับในกรณีฉุกเฉินเนาะคุณผู้ชม เราก็จะเด็ดเอารากออกให้หมดครับ ถ้าใครไม่เด็ดรากออกเนาะคุณผู้ชมก็สามารถเอาทิชชู่พันได้นะครับคุณผู้ชม เอาทิชชู่พันบริเวณรากเขาไว้เนาะ เท่านี้ก็ จะทำให้รากเขาไม่บอบช้ำมากครับคุณผู้ชมนี่ครับ ก็ได้แล้วเนาะหนึ่งต้นอันนี้ก็เป็นหัวฮกหลงครับคุณผู้ชม เนี่ยก็เป็นการแบ่งปันกันเลี้ยงเนาะ หนึ่งหัวฮกหลงครับผม เอาละเสร็จไปหนึ่งต้นเหลืออีกหนึ่งต้นเนาะเป็นหัวทศกัณฐ์เนาะคุณผู้ชม ดึงออกครับโอ้โหนี่รากเยอะจริงๆครับคุณผู้ชม เอาละเราค่อยๆดินออกเนาะ ดินดินที่เราอย่างเงี้ยครับเราเอาไว้ใช้ได้ต่อเนาะคุณผู้ชม ดินที่ออกจากต้นไม้เนาะคุณผู้ชมผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทิ้งเนาะ ผมก็จะไปยำใหม่เนาะคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปใช้ครับโดยการอ่าเช่นเนาะเอาไป เรียกว่าเอาไปผสมใหม่ครับผสมใบก้ามปูลงไปใหม่ แล้วก็ใส่ออสโมโคสลงไปเนาะคุณผู้ชมแล้วก็ไปขยำรวมกับ ดินที่เราหามาเพิ่มเนาะคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับเนี่ย เนี่ยแหละครับคุณผู้ชม เนี่ยเราสามารถที่จะออกแค่นี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ เก็บรากเขาแบบนี้ครับรากเขาแบบนี้เนาะเนี่ยแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ห่อเลยครับส่งแบบนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมเรียกว่าห่อตุ้มเนาะ แต่ว่าเราก็จะไม่ห่อตุ้มละเราก็จะทำเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยครับเราจะเอาดินออกให้หมดครับ เอาดินออกให้หมดเนาะ เนี่ยดินออกให้หมดเลยแล้วก็เด็ดใบทิ้งครับ อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเรา เหลือใบเล็กไว้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมเหลือใบเล็กไว้ครับ เนี่ย นี่แค่นี้แหละครับคุณผู้ชมเราก็จะไปล้างน้ำครับ ฮึบ นี่ครับผมมีน้ำอยู่ใกล้ๆเนาะคุณผู้ชมเนี่ยก็ล้างครับเงี้ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อ่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆเนาะเนี่ยครับ จริงๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่งได้เลยก็ได้นะครับเรียกว่าการล้างรากเนาะคุณผู้ชม หรือว่าเราจะเอาแบบนี้ไปสักต้นหนึ่งดีเนาะ เอาแบบนี้ไปสักต้นนึงไหม เนาะคุณผู้ชมจะได้เห็นในหลายแบบเนาะ ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยก็คือส่งหัวครับคุณผู้ชมแบบนี้เอาไปแช่น้ำเนาะคุณผู้ชม คนที่ได้รับไปเนาะก็จะเอาไปแช่น้ำครับประมาณหนึ่งคืนเนาะ เนี่ยพอได้รับไปก็ไปแช่น้ำประมาณหนึ่งคืนเนาะแช่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะหรือไม่แช่ก็ได้เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปปลูกลงดินปกติเลยครับ ให้หัวเขาจมไปในดินประมาณอ่าหนึ่งข้อนิ้วมือเนาะ แค่นั้นแหละครับเดี๋ยวเขาก็จะออกต้นใหม่มาเองครับคุณผู้ชม เนี่ยเราจะเอาไงดีเนาะกับอันนี้เนาะ เอาไงดีเนาะ ปึ๊บแล้วเด็ดรากที่เป็นส่วนเกินออกนิดเนาะคุณผู้ชม เราก็จะได้ห่อได้ง่ายๆครับ อึ๊บ อึ๊บเอาละครับคุณผู้ชมเนี่ยแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราก็จะ ห่อเนาะห่อกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่พันครับจริงๆแล้วถ้าเกิดการส่งหัวแบบที่ถูกถูกต้องจริงๆเราจะต้อง ผึ่งลมไว้แห้งเนาะป้องกันเชื้อราเนาะแต่อันเนี้ยเราเป็นหัวใหม่เลยก็คิดว่าเชื้อราน่าจะไม่มาหรอกครับเชื้อราน่าจะไม่มาเกิดเนาะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็แค่ล้างรากแค่นี้ก็พอแล้วล่ะครับ เอาละครับเดี๋ยว เราไปเจอกันอีกทีเนาะตอนที่ ห่อกระดาษทิชชู่ครับ เอาครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ผมก็กลัวคุณผู้ชมไม่ไม่เข้าใจเนาะเรื่องของวิธีการปลูกก็เลยจะ สอนการปลูกไปด้วยเลยเนาะสำหรับคนที่ได้แบบนี้ไปเนี่ย ก็กลัวว่า จะเอาไปแล้วก็จะปลูกกันไม่เป็นเนาะสำหรับคนที่ส่งแบบนี้หรือว่าจะอยากจะส่งแบบนี้ครับคุณผู้ชม ก็หลังจากที่คุณผู้ชมได้มาเนาะแกะกระดาษทิชชู่ออกเนาะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมก็นำกระถางครับ กระถางวางเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยกระถางวางแบบนี้แหละแล้วคุณผู้ชมก็ใส่ดินลงไปแหละครับเหมือนกับการปลูกธรรมดาครับผม ใส่ดินลงไปเนาะประมาณไม่ต้องเยอะมากครับคุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องเยอะมาก ใส่ประมาณสักครึ่งเดียวก็พอเนาะคุณผู้ชม ครึ่งกระถางเนาะแล้วก็เอาหัวครับเอาหัววางลงไปเนาะเอาหัวบอนวางไปเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ถมแบบนี้แหละครับ โดยให้อ่าหัวเนาะอยู่ในดินครับประมาณสักอ่า เรียกว่า หนึ่งข้อนิ้วมือครับเหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเนาะ หนึ่งข้อนิ้วมือเนาะก็จะประมาณนี้แหละครับเนี่ย โอเค ก็แค่นี้แหละครับ หลังจากนั้นครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ อ่าเรียกว่าหาไม้อะไรก็ได้เนาะเอามาค้ำเนาะเนี่ยอย่างผมผมก็เอาเงี้ยครับคุณผู้ชมเนี่ยปักลงไปง่ายๆเนาะ ทำแบบง่ายๆครับคุณผู้ชมเนี่ยก็เอาไม้ปักลงไปครับ หลังจากนั้นครับเอาถุงห่อครับคุณผู้ชม เพื่อกระตุ้นครับ ให้เขากลับเก็บความชื้นเนาะแล้วก็สามารถที่จะ อ่าเรียกว่า งอกได้ไวขึ้นนั่นเองครับเนี่ยครับคุณก็ใส่ถุงครับ ผูกปากครับ ง่ายๆเลยครับแค่นี้เลยครับคุณผู้ชมแล้วคุณก็คุณผู้ชมก็ไปตั้งทิ้งไว้เนาะ อ่าในที่แดดรำไรเนาะหรือว่าในที่ร่มครับจนกว่าเขาจะมีใบเกิดมานั่นเองครับนี่ครับคุณผู้ชม ง่ายไหมครับ อ่าสำหรับระยะเวลาเนาะคุณผู้ชมก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนครับถึงจะได้เจอใบใหม่เนาะคุณผู้ชมประมาณหนึ่งเดือน รากก็จะค่อยๆออกครับสำหรับอ่าหนึ่งเดือนแล้วยังไม่ออกเนาะให้ลองหาไม้แหลมเนาะเขี่ยๆดูบริเวณที่หัวครับว่ามีรากหรือยังถ้ามีถ้าเจอรากปุ๊บ ให้หยุดเลยนะครับแล้วก็ถมไปเหมือนเดิมครับอย่างนั้นก็รอไปครับอาจจะสักสามสิบห้าวันสี่สิบวันอะไรแบบนี้ก็จะได้เห็นยอดใหม่แล้วล่ะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปเนาะ ก็ทำแบบนี้นะครับรับรองว่า ไม่ตายแน่นอนครับเพราะว่าอ่าบอนที่มีหัวเนี่ยตายค่อนข้างที่จะ ยากมากๆครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ก็ ขอให้มีความสุขเนาะคุณผู้ชมกับการเลี้ยงบอนครับผม นี่ครับคุณผู้ชมผมก็เตรียมของเสร็จแล้วเนาะเราก็มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกเนาะอันนี้เขามีหน่อเนาะให้พันหน่อก่อนครับ พันหน่อก่อน อ่า พันหน่อให้เรียบร้อยครับพันหน่อก่อนทำไมก็คือเวลาที่เขาขนส่งเนาะเราไม่รู้ครับคุณผู้ชมว่า เขาจะกระทบกระแทกอะไรไหมครับ หรือว่าความรุนแรงในการขนส่งเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เราก็ไม่รู้ได้เนาะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นครับ ให้พันที่หน่อก่อนครับ หลังจากนั้นก็พันรากครับ เนี่ยครับ เขาก็จะชื้นๆนิดๆเนาะ ก็คือป้องกันไม่ให้เขาตายนั่นเองครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นครับใส่ถุงครับ เราก็จะมีถุงเล็กๆครับคุณผู้ชมใส่ถุงไปเนาะ เนี่ยครับ กักเก็บความชื้นไว้ครับ เพื่อไม่ให้เขาเหี่ยวแห้งจนเกินไปนั่นเองครับ เวลาที่เขาอยู่ในกล่องเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ถุงเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวครับ อีกหัวนึงก็ทำเช่นกันครับ หัวนี้ไม่มีเอ่อ ไม่มีเรียกว่าไม่มีหน่อเนาะ มีแต่เขี้ยว เนี่ยเราก็พันเลยครับ นี่ครับ แค่นี้แหละครับคุณผู้ชม พันเสร็จใส่ถุงเลยครับ เนาะ เราก็ใส่ถุงนี่แหละ ใส่ถุงไปข้างๆกันเลยครับคุณผู้ชม แค่นี้เลย จบครับคุณผู้ชม จากนั้นเราก็ใส่ลงไปในกล่องครับ อึ๊บ อ่า ใส่ลงไปในกล่องแบบนี้ครับ ทีนี้การใส่ลงไปในกล่องเนี่ย เวลาที่เขากระแทกเนาะคุณผู้ชม เขาก็อาจจะเป็นอันตรายกับบอนได้เนาะ เพราะฉะนั้นให้ อ่า คุณผู้ชมที่อยากส่งแบบนี้เนาะ อย่าลืมนะครับ ให้รองพื้นด้วยครับ อย่างในกรณีผมใช้กระดาษขยำเนาะ กระดาษขยำครับ อ่า ใช้กระดาษขยำ นี่ครับ รองไว้ที่พื้นครับ อ่า ขยับอีกนิดนึงเนาะ อ่า นี่แค่นี้ครับคุณผู้ชม ใช้กระดาษขยำรองไว้ที่พื้นครับ ส่วนด้านบนเนาะ ด้านบนก็ต้องป้องกันด้วยเช่นเดียวกันครับ ผมก็จะใช้ตัว อ่า เรียกว่าใยสังเคราะห์เนาะ ที่สำหรับไปกันกระแทกครับคุณผู้ชมเนี่ย ผมจะใส่ไว้ด้านบนครับ เพื่อให้กล่องมันแน่นนั่นเองครับคุณผู้ชม กล่องกันไม่ให้กล่องเขาขยับครับ งั้นคุณผู้ชมก็ แค่นี้เลยครับ ปิดกล่องครับ นี่ครับ นั้นก็แพ็คส่งตามปกติเลยครับผม ก็ ขอให้คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้เนาะ ได้ประโยชน์เนาะคุณผู้ชมทั้งคนที่อ่า ส่งบอนแล้วก็คนที่ได้รับบอนในลักษณะแบบนี้เนาะซึ่งผมเองก็ใช้เป็นประจำเลยครับสำหรับการส่งการรับบอนแบบนี้เป็นเรื่องปกติครับไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำกันไหมก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเนาะก็ดูไว้เป็นความรู้ครับแต่สำหรับคนที่เคยทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนได้ครับว่าขั้นตอนไหนควรจะเพิ่มแบบไหนแบบไหนดีกว่าก็จะได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับแล้วผมเองก็จะได้ปรับปรุงด้วยเนาะถ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องสำหรับวันนี้ผมคงต้อง ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แหละครับผม ลากันแล้วสวัสดีครับ